สำนักงานปปส.โดยกองทุนป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กำหนดขั้นตอนและเงื่อนไขในการขายทอดตลาดทรัพย์สินคดียาเสพติดดังนี้ 1. ผู้ประสงค์เข้าสู้ราคาสามารถติดต่อขอดูทรัพย์สินที่จะขายทอดตลาดตามวัน เวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ในประกาศ 2. ผู้ประสงค์จะเข้าสู้ราคาสามารถลงทะเบียนตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ในประกาศ ทั้งนี้ ทรัพย์สินที่ราคาเริ่มต้นเกิน 1 ล้านบาท จะต้องวางหลักประกันเป็นเงินสด หรือแคชเชียร์เช็คของธนาคาร โดยสั่งจ่ายระบุข้อความกองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวนไม่น้อยกว่า10%ของราคาเริ่มต้น ซึ่งสำนักงานปปส.ถือว่าผู้เข้าสู้ราคาได้ตรวจดูสภาพทรัพย์สินที่จะขายทอดตลาดจนเป็นที่พอใจแล้ว และจะไม่รับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องของทรัพย์สินไม่ว่ากรณีใดๆ โดยจะต้องนำบัตรประชาชน บัตรประจำตัวข้าราชการ ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ หรือบัตรแสดงตนที่ทางราชการออกให้อย่างใดอย่างหนึ่ง มาแสดงในวันขายทอดตลาด หากผู้สู้ราคาประสงค์จะเข้าสู้ราคาในนามบุคคลอื่น ให้แสดงใบมอบอำนาจก่อนเข้าสู้ราคา ถ้าไม่แสดงให้ถือว่าเข้าสู้ราคาในนามตนเอง ในกรณีเช่นนี้ ถ้าทรัพย์สินที่ขายทอดตลาดนั้น เป็นทรัพย์สินที่ต้องจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ ผู้สู้ราคาผู้นั้นจะขอให้จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในชื่อบุคคลอื่น เป็นผู้ซื้อ โดยอ้างว่าตนเป็นเพียงตัวแทนมิได้ 3. การขายทอดตลาดใช้วิธีประมูลราคาโดยปากเปล่า ต่อหน้าคณะกรรมการขายทอดตลาดของสำนักงานปปส.และต่อหน้าผู้สู้ราคาที่มีอยู่ โดยคณะกรรมการขายทอดตลาด จะแสดงความตกลงด้วยการเคาะไม้ แต่หากคณะกรรมการขายทอดตลาดเห็นว่า ราคาที่ผู้สู้ราคาสูงสุดยังไม่เพียงพอกับราคาทรัพย์สินที่จะขาย คณะกรรมการขายทอดตลาดอาจถอนรายการที่ไม่สมควรขายนั้นๆ ออกจากการขายทอดตลาดได้ และสำนักงานปปส.ทรงไว้ซึ่งสิทธิที่จะยกเลิกการขายในรายการที่ไม่เห็นสมควรนั้นๆ ซึ่งในกรณีเช่นนี้ ผู้สู้ราคาจะเรียกร้องค่าเสียหายและค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ได้ทั้งสิ้น 4. ผู้ประมูลได้ต้องชำระเงินในรายการนั้นทันที หรือชำระเงินมัดจำไว้ไม่ต่ำกว่า25%ของราคาที่ประมูลได้ ในกรณีที่ราคาประมูลทรัพย์สินมีราคาตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป โดยสำนักงานปปส.จะออกใบรับเงินไว้เป็นหลักฐาน และทำสัญญาโดยมีเงื่อนไขในการชำระราคาส่วนที่เหลือให้เสร็จสิ้นภายในเวลาไม่เกิน 30 วัน นับแต่วันขาย หากไม่ชำระให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนด สำนักงานปปส.จะริบเงินมัดจำนั้นเสีย และหากการขายครั้งใหม่ ได้เงินเป็นจำนวนสุทธิไม่คุ้มกับการขายทอดตลาดครั้งก่อน ผู้ซื้อเดิมจะต้องรับผิดชอบชดใช้ราคาในส่วนที่ขาดอยู่นั้น 5. ผู้ประมูลได้ต้องขนย้ายทรัพย์สินภายใน 7 วัน หลังจากได้ชำระเงินเสร็จสิ้น โดยต้องออกค่าใช้จ่ายในการขนย้ายทรัพย์สินไปจากสถานที่ที่ทรัพย์สินนั้นตั้งอยู่ และจะต้องเป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียม และค่าภาษีค้างชำระในการโอนกรรมสิทธิ์เอง ส่วนทรัพย์สินที่ผู้ประมูลได้ยังไม่ได้ขนย้ายไป ผู้ประมูลได้เป็นผู้รับผิดชอบในการเสื่อมสภาพของตัวทรัพย์และค่าใช้จ่ายที่มีขึ้น 6. ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.oncb.go.th/ข่าวขายทอดตลาด